มากระทะเริ่มร้อนแล้วจ้ะเขาก็สิมาทอดได้เรื่อยๆจ้ะหอย หอยทอดหอยทอด ทอดแบบฉบับเราเอง ทอดสองครั้งจ้ะ เพราะว่าเขาใส่ หอยเยอะ โอเค ต้องการแป้งกรอบๆแล้วจ้ะ เราก็จะตีไข่ลงไป สองฟอง ใส่เข้าไปเลย หวังว่า โอ้ ดีมาก นี่ถือว่าเคลียร์ให้มันเละได้จ้ะเดี๋ยวจะเอาพริกไทยใส่เข้าไป โรยหน้าหน่อย พอ จมเผ็ด กลับด้านแล้วจ้ะเราก็ปิดไฟแล้วเดี๋ยวเราก็สิมะ นี่จ้ะ กรอบนอกนุ่มในจริงๆ ทุกงอกจ้ะ ทุกงอกนี่ก็ ผัดนี้จะใส่ซีอิ๊ว สักหน่อยแล้วจ้ะ เพื่อมีรสชาตินิดหน่อย ก็ประมาณนี้ก็พอ ไม่ต้องไม่ต้องเยอะ เปิดไฟ จานนี้เล็กไปไหม โอเคเราก็จะเอา ใส่จาน จานนี้ดีกว่า นี่จ้ะ นี่จ้ะหอยทอดของเรา ก็เป็นอันว่าเซตไปจานหนึ่งจ้ะ ส่วนตัวนี้เป็นกระทะที่สองจ้ะ ใส่ทั้งแป้งทั้งหอยเพียบเลย ใส่เข้าไป อันนี้ เอาสีเขียวมันเละๆจักหน่อยนะจ้ะ ส่วนกระทะนี้ไม่ต้องการความสวยงาม ต้องการความอร่อย ตอนนี้สิมากลับด้านมันด้วยจ้ะ นี่ ต้องการกรอบเหนียวหนืด เดี๋ยวเราก็จะขยี้ขยี้ให้ ถ้าจะเป็นต้นเป็นต้นหน่อยๆด้วยจ้ะ เอาข้างล่างมันสุกดีกว่านะมันกรอบไม่ทั่วถึง กลับจานละจ้ะเราจะเอาความกรอบเหนียวหนืดประมาณนี้ละจ้ะ ไข่ลงไป มันมีความเหนียวหนืดของแป้งด้วยจ้ะ และต้องมีความกรอบด้วย ต้องการความกรอบแล้วก็นิ่ม เด้งดึงดึง พริกไทยจ้ะ โอ้ยเด้งใส่กระผักดีกว่า ถั่วงอกลงจ้ะ อากาศร้อนร้อนฝนสิตกว่ามื้อนี้ ร้อนจริงๆ โอ้ เสร็จเรียบร้อยจ้าปิดไฟ กรอบเด้งดึงแบบฉบับ ของเราเอง โอ้ยหอนจังวะ ตายตายใจสิขาด หอยทอดจานนี่ก็เป็นอันว่าเสร็จสับเรียบร้อยแล้วจ้า ส่วนน้ำจอกน้ำจิ้มนี่ สุดแล้วแต่สิไปจิ้มกับน้ำจิ้มไม่ยังจิ้มก็ เอ่อซอสพริกก็ได้ ส่วนตัวนี่มักกินก็ เอ่อซอสเขือเทศจ้ะ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้เลยจ้า สวัสดีจ้า